สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สามสิบ เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก วี พี อาจารย์พี่หมี เป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าว มี ที พี เอส แอล ชัดเจน อัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Forex for You PROMOTION ใหม่เทรดดีมีรางวัลใครสนใจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับนักทุนในช่องรายละเอียดของเรานะ สวัสดีนักลงทุนครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับทุกท่านตัวของ ยู เอส Dollar เจ พี วาย ซี เอช เอฟ หรือว่าสินทรัพย์ปลอดภัยพวกนี้เนี่ยยังคงทรงๆอยู่บริเวณช่วงท้ายของตารางนะครับบางคนถามต่อว่าเอ๊ะคุณแบบนี้เนี่ยตลาดจะคงแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยไหมทองคำจะฟื้นหรือเปล่าต้องบอกกันตามตรงเลยทุกท่านว่าราคาทองคำของเราเนี่ยดูเหมือนจะมีแรงกดดันนะครับหากว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับลงมาปิดแก็ปเมื่อวานได้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้กระโดดแก็ปขึ้นไปเลยทองคำก็เริ่มลงเลยนะครับแล้วก็คืนที่ผ่านมาร่วงอย่างหนักอีกเหมือนกันเพราะว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันนะครับที่ หนึ่งจุดหกแปดหกเปอร์เซ็นต์ เลยก่อนที่จะเริ่มมีการย้อนกลับลงมาทำให้ทองคำเนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาจากระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามครับยังพูดเหมือนเดิมนะว่าให้ระมัดระวังเพราะทองคำอาจจะยังมีแรงกดดันอยู่หากว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่บริเวณโซน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้ครับนักทุน ไปดูการเคลื่อนไหวของตัวดัชนีดอลลาร์กันสักนิดหนึ่งนะครับ Dollar Index โดยภาพรวมยังอยู่ในทิศทางเทรนด์ฝั่งขาลงนะครับแท่งเทียนปัจจุบันยังคงเป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับสะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาหนุนให้กับดอลลาร์มากมายเท่าไหร่นะครับแต่มีประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนต้องระมัดระวังนั่นคือประเด็นของตัวธนาคารนะครับเป็นสถาบันการเงินสองแห่งที่ออกมาคาดการณ์ว่าจะเกิดผลอะไรกับตัวของนิวซีแลนด์ให้มุมมองที่ต่างกันครับธนาคาร Bank of America Merrill Lynch นะครับได้บอกว่าตัวสัญญาณ Quant เนี่ยเขามีการส่งสัญญาณว่า ยู เอส Dollar เนี่ยจะเริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วนะเป็นครั้งแรกเลยในเดือนเมษายนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีแต่แรงกดดันนะครับเป็น bearish มาโดยตลอดเลยและเขามองว่าตัวของ New Zealand ยู เอส Dollar นี้เนี่ยน่าจะปรับตัวอ่อนค่าในเร็วๆนี้นี่คือคาดการณ์ของ Bank of America นะครับหากว่าเป็นสัญญาณตาม Quant นะครับที่เขาคาดการณ์มาจริงๆเนี่ยแสดงว่าดอลลาร์อาจจะเริ่มมีการฟื้นตัวก็ได้แต่นักลงทุนก็อย่าเพิ่งเชื่อมั่นขนาดนั้นครับเพราะว่า Morgan Stanley ได้ออกมาบอกเหมือนกันโดยภาพรวมแล้วนะครับเรายังคง bullish นะครับ on New Zealand ยู เอส Dollar อยู่เลยโดยให้เหตุผลว่าในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ประกอบกับราคาของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงอย่างดัชนีต่างๆนะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นก็จะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของ New Zealand ยู เอส Dollar เหมือนกัน แสดงว่ามุมมองต่าง ตัวนี้ก็ต้องจับตาดูแล้วนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับนักลงทุน นอกจากนี้ Morgan Stanley ยังบอกอีกนะครับว่าในระยะสั้นๆนี้เนี่ยนะครับเราค่อนข้างที่จะแนะนำนะฮะการเข้า sell นะฮะในส่วนของตัวออสเตรเลียคู่กับนิวซีแลนด์ครับแสดงเขาเห็นว่านิวซีแลนด์เนี่ยยังค่อนข้างที่จะแข็งนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจะต้องติดตามจริงๆว่าดอลลาร์จะแข็งในเร็วๆนี้หรือเปล่าคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญตัวหนึ่งนะครับนักลงทุนซึ่งมองข้ามไม่ได้เลยนอกจากตัวเลขของ Eurozone Group นะครับก็คือตัวเลข Core พี ซี อี Core พี ซี อี เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขสำคัญมากๆที่ธนาคารกลางสหรัฐใช้ไว้ดูแนวโน้มทิศทางเงินเฟ้อนะครับเมื่อเทียบแบบว่าเป็นรายปีถ้าหากว่าตัวเลขตัวนี้มันมีการปรับตัวสูงขึ้นตามที่สำนักข่าวแจ้งมานะครับก็บอกว่ามันจะทำให้ตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อก็ได้แต่ยังไงก็ตามนะครับเรารอดูผลลัพธ์ก่อนนะตัวเลขจะออกมาดีแต่ถ้ายิวไม่ขึ้นเนี่ยทองคำก็อาจจะไม่ได้ดิ่งมากแต่ถ้าเกิดว่าดีดทะลุขึ้นไปนะครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับจากก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเลข Core พี ซี อี นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คาดการอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าดีดเช่นไป สองเปอร์เซ็นต์ เลยตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้นักทุนเนี่ยเกิดความกลัวอีกครั้งหนึ่งก็ได้เพราะเฟดบอกแล้วว่าเราจะต้องรอให้ตัวเลข Core พี ซี อี ตัวนี้เนี่ยมันขึ้นเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนโดยในส่วนของความหมายคำว่าขึ้นเกินเนี่ยผมลองไปติดตามหลายๆสำนักแล้วนะครับเขาคาดการณ์ว่ามุมมองของเฟดเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่การที่ Core พี ซี อี เนี่ยดีดขึ้นมาถ้าเกินกว่าคาดการณ์ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับมันน่าจะสร้างความกลัวให้กับตลาดได้พอสมควรเลยเอาละครับนักลงทุนและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงเช้าวันนี้ครับสวัสดีครับ